สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ million นะครับ สำหรับเย็นนี้นะครับก็จะพาชมบรรยากาศเย็นนะครับของสถานีรถไฟ บางซื่อนะครับด้านหน้าของผมก็เป็นสถานีรถไฟบางซื่อใหม่นะครับแล้วก็ด้านหลังก็เป็นตึกเก่านะครับอาคารเก่านะครับ ก็เป็นอะไรที่ อยากจะให้เพื่อนๆได้ชมนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ติดตามช่องอยู่นะครับก็ กำลังใจของเพื่อนๆนะครับหนึ่งกดติดตามของเพื่อนๆที่รับชมแล้วก็แชร์คลิปวิดีโอแล้วก็ให้เพื่อนๆติดตามนะครับก็เป็นกำลังใจ กำลังใจนะครับในการทำวิดีโอเดินทางทั่วไทยนะครับของผมนะครับก็อยากจะให้ทุกคนนะครับที่รับชม วิดีโอนะครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์เข้ามานะครับเยอะๆนะครับในเดือนนี้นะครับก็อยากให้มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นสักสิบล้านนะครับให้ได้ สักล้านสี่นะครับก็ ฝากทุกคนนะครับที่รับชมนะครับขอกำลังใจทุกๆวันนะครับทุกๆวัน เป็นวันที่ดีๆเสมอนะครับและทุกๆวันก็ ยังคง มีการเดินทาง เหมือนเดิมนะครับ ก็หามุมมอง ดีๆนะครับอยากจะให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ก็เป็นบรรยากาศของเวลาเย็นนะครับประมาณ สิบแปดนาฬิกา นะครับ ของวันของวันที่ยี่สิบนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบนะครับเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ก็เป็นอะไรที่ นี่นะครับ บรรยากาศช่วงเย็นนะครับของสถานีรถไฟบางซื่อนะครับที่ใครมีใครหลายๆคนนะครับที่กำลังรอเดินทางด้วยรถไฟนะครับก็เป็นบรรยากาศที่ อยากจะให้ทุกคนนะครับได้รับชมกันนะครับ บางทีก็ไม่ค่อยได้ชมนะครับไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้เห็นนะครับบรรยากาศของการเดินทางที่ใช้เวลา หลายวันนะครับ นานๆนะครับจะได้เดินทางนะครับก็ ก็เป็นอะไรที่อยากจะให้ทุกคน ได้ชมนะครับวันนี้นะครับ
สิบนาทีว่าแล้ว